บังคับกันได้ไป ก่อนจะวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมาของฉัน แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงาม ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ Oh baby อาจจะต้องเจ็บปวด เรื้อรังมากมายอย่าอยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน อะไรอะกระดาษเปล่า Oh, yeah. Oh, baby. Everybody knows, baby. คนจะรักแค่รู้ไม่เคยมี เราทุ่มเทหัวใจ คนที่ดีที่สุดของคนไกล เราส่งไปให้กัน Oh baby เธอกับฉันรัก เธอกับฉันรัก เรารักกันเรื่อยไป ก่อนจะวันนี้ เธออีกนานไหม และจะมาของฉัน Yeah, oh yeah. Oh baby แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจริงจังเมื่อไหร่ ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป Yeah.
It's P E C to the K. Move your hips, throw your waist, let me dip, let me taste, okay. Shorty, you must know. You got it in the
เดี๋ยวเอาของเราถ่ายบ้างดีกว่า
Nobody else says I don't get on up the kiss. I know you ready, baby.
เป็นแค่คำหวาน จะไม่ชวนฟ้า ความรักกันเรื่อยไป ก็จบวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไร ว้าวว้าว ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบเมื่อไร แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้เราเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะคืนมาเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากไป อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป Yeah, yeah, oh, oh, baby ต่อ ไป โอเค ยังมากันอีกนะ ขอแบบนี้อีกได้ไหม โอเค สัญญาแล้วนะ เดี๋ยวคราวหน้าจะเอาเสื้อมาฝากเยอะๆโอเค ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มากันในวันนี้นะ ยังไงก็กลับบ้านกันดีๆแล้วกันเนาะ ถ่ายรูป ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป ทุกคนข้างหลังครับครับ
นั่งลงนั่งลงไหม